มาต่อกันที่ข่าวดีกับตัวน้องๆและผู้ปกครองที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบ ที แคส นะครับ
ครับ เข้ามหาลัย
ถูกต้องนะคืองานนี้เขาเป็นงานแฟร์ใหญ่เลยนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีอย่างทางกระทรวงอวนะเขาจัดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมชวนน้องๆนะที่จะเตรียมตัวสอบ ที แคส นะครับมาพิชิต ที แคส หกแปด เดินหน้านะครับในการยกระดับการเรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะครับพร้อมกับมีการระดมรวมมาเลยนะเคล็ดลับเทคนิคการติวเข้มในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกับสุดยอดวิทยากรระดับประเทศเพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่อนาคตนะครับในงาน อว.แฟร์นะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ เรื่องนี้นะครับทางด้านของคุณสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวท่านบอกนะครับว่าการจัดงานแฟร์ในครั้งนี้เนี่ยทางอวเองมีความมุ่งมั่นและศักยภาพของหน่วยงานในกระทรวงเองก็จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งของสหวิทยาการในทุกๆด้านที่จะนำไปสู่การพัฒนากำลังคนที่มีความสามารถและพร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงความท้าทายของโลกยุคใหม่สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนซึ่งทางอวเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนการเติบโตของประเทศในทุกๆมิติตลอดจนเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วย ภายในงานนะครับมีการจัดกิจกรรมอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นการเสวนาให้ความรู้ในด้านต่างๆอย่างเช่นการเตรียมความพร้อมสู่อนาคตกับการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยผ่านระบบ ที แคส หกแปด การเตรียมตัวสำหรับอาชีพในอนาคตนะครับและเส้นทางสู่ความสำเร็จในยุคดิจิทัลเพื่อให้ทุกคนนั้นไม่พลาดกับการเตรียมตัวตั้งแต่เรื่องของการลงทะเบียนเลยนะครับไปจนถึงการตรวจการประกาศผลเพราะว่าทางกระทรวงอวเองได้เตรียมข้อมูลสำคัญและรายละเอียดครบถ้วนใน งานพิชิต ที แคส หกแปด ไว้นะครับจบครบในที่เดียวเลยนะครับให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดนึงก่อนนะครับสำหรับ ที แคส เนี่ยก็คือระบบการคัดเลือกสอบเข้ามหาวิทยาลัยกว่า เจ็ดสิบห้า แห่งทั่วประเทศเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับโดยเขาจะใช้ข้อสอบเดียวกันคือเป็นข้อสอบกลางซึ่งข้อสอบทั้งหมดนะขออภัยส่วนใหญ่นะครับมีเนื้อหาตามหลักสูตรใหม่ที่ทางสสวทเขากำหนดเอาไว้ครับ
ครับ